สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand และผมต้องเป็นผู้ดำเนินการอีกเช่นเคยนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับพี่ win rate 100%กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะแล้วเราก็มาดูอัปเดตกันว่าเขาเนี่ยจบแล้วยังไง แต่ก่อนอื่นรับชมเลยเนี่ย เรามีเหรียญ presale อยู่ใต้ description นะครับผมก็เป็น Best Wallet กำลังที่จะปิด presale กันในเร็วๆนี้นะใครที่อยากจะจับจองก็ขอให้จับจองกันได้ในวันนี้เลยเรามาดูการอัปเดตของพี่ win rate 100% ของเรานะครับผมอ้าวเราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากเมื่อคืนนะฮะเราเริ่มต้นจากไทม์ไลน์ของเขาก่อนนะครับผมไทม์ไลน์ของเขาเนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยการฝากเงิน 30,000 แล้วก็มา 10 ล้าน แล้วก็มา 21 ล้าน และหลังจากนั้นแล้วเขาเริ่มเปิด short ETH นะครับผมแล้วก็ short BTC นะครับผมในช่วงที่ตอนนั้นตลาดเนี่ยกำลังที่จะร่วงลงไปนะก่อนที่ทรัมป์จะทำอะไรกับสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของภาษีนำเข้านะครับผมและหลังจากนั้นนะครับผมพอเริ่ม short ไปปุ๊บเขาเริ่มมีกำไรถูกไหมแล้วปิดนะครับผมแล้วก็เริ่มทำการ long มันอีกครั้งหนึ่งพอ long เสร็จแล้วทีนี้มีคนประโคมข่าวว่าเขาเนี่ยเป็นบารอนบ้างเป็นใครบ้างอะไรอย่างนี้มี win rate ที่ 100% จากนั้นเขาก็เริ่มทำการกด long แล้วตลาดไม่ได้เป็นใจอย่างที่เขาคิดนะครับผมเราก็ถือกลับมาได้เท่ากับทุนประมาณ 30 ตอนแรกเนี่ยมันพุ่งไปถึง 57 ล้านแล้วนะครับผมเขายังไม่หยุดถูกไหมแต่ว่าโดนลากลงไปนะครับผมพอลากลงไปเสร็จปุ๊บมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วง 26 ล้านแล้วเนี่ยอันนี้เขาเริ่มที่จะใกล้ๆทุนแล้วนะเขายังอยู่นะครับผมเมื่อคืนเขายังอยู่จนกระทั่งโดนลากลงไปนะครับผมแล้วเขาก็ปิดจนเหลือเงินสดอยู่ที่ประมาณ 1,400,000 ดอลลาร์นะครับผมแล้วมีการถอนออกไปนะเมื่อสักครู่เขาก็ถอนออกไปเลยนะก็สักครู่นี้เลยนะครับผมสดๆร้อนๆเลยจากไปแล้วไปสู่กระเป๋าบริดตรงนี้ เขาไปอยู่ตรงกระเป๋าตรงนี้นะครับผมอ่ะเงินไปอยู่ที่ไหน1 ล้านใช่ป่ะอ่ะเรามาไล่ดูกันดีกว่านะครับผมว่ากระเป๋านี้เขาถืออะไรมาบ้างนะ อ๋อทั้งหมดนี้ก็โอเคเขามีอยู่ประมาณ 1.4 ล้านนะฮะเพิ่งรับมานี่ตรงนี้ก็เท่ากับว่ากระเป๋าตรงนี้นะผมเขามีอยู่ประมาณ 1.4 ล้านเท่านั้นก็คืออันนี้คือทรัพย์สินของเขาทั้งหมดแล้วนะฮะ <laughs> โอเคก็จากมหาเศรษฐีนะครับผมพันล้านบาทนะก็สู่ 30 ล้าน ก็โอเคก็ไม่ได้แย่นะครับผมแต่ว่าเอาเป็นว่าการเข้าครั้งนี้ก็เหมือนกับการที่ว่าเขาเข้าไปเสียพนันนั่นเองนะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์รูปแบบหนึ่งนะครับผมที่ว่าเขาเนี่ยควรที่จะมี stop loss ไว้นั่นเองเอาล่ะเรามาดูเรื่องของ Bitcoin Ethereum แล้ว Dogecoin เมื่อคืนนะครับผมว่าทำไมมันถึงร่วงแรงจังเลยนะฮะโดยตลาดเนี่ยครับผมปรับตัวลดลงโดยรวม 4.1% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือเมื่อคืนนี้เองนะครับผมก็ Bitcoin Ethereum Dogecoin เนี่ยร่วงลงไปนะครับผมหลุดแนวรับสำคัญของสัปดาห์ที่แล้ว แล้วมันมีเรื่องของการเปิดต้นตอข่าวลือ Wintermute ฟ้อง Binance ซึ่งตรงนี้นะผมมีข่าวลือบน X นะครับผม โดยผู้ใช้งานชื่อว่า Wellpump Reborn ได้กล่าวว่า Wintermute หนึ่งใน Market Maker ที่รายใหญ่ที่สุดของวงการเนี่ยเตรียมฟ้องกับ Binance เพื่อเรียกค่าเสียหาย จากเหตุการณ์ตลาดถล่มเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมเนี่ยใจความก็บอกว่าเขาสูญเสียเงินเยอะนะฮะผมมากกว่า 100 กว่าล้านดอลลาร์ และจะฟ้อง CZ ฟ้องทำไมเขาไม่ได้เป็น CEO แล้ว <laughs> แล้วก็สถานการณ์เนี้ยอาจจะไม่สู้ดีนักนะผม แล้วก็มีผู้ใช้อีกรายหนึ่งชื่อ Star Platinum เดี๋ยวนะ ไอ้พวกนี้คือแกมเบียวโจโจ้กันนึกไงวะ ก็ขยายความว่าเหตุการณ์ของ Binance ล่มครั้งนั้นทำให้เขาเนี่ยเข้าสู่การล้างพอร์ตอย่างปกติ ซึ่งราคาล้างพอร์ตแบบประวัติศาสตร์ 19,000 ล้านดอลลาร์ภายใน 24 ชั่วโมงตรงนั้น แม้ว่าพอร์ตของ Wintermute บน Ethereum Arbitrum แล้วก็ Solana นั้นจะลดลงไปประมาณ 65 ล้านดอลลาร์ แต่ยังไม่มีสัญญาณของการบ่งบอกว่ามีการบังคับล้างพอร์ตแต่อย่างใดเลย และทีนี้ผู้ก่อตั้ง Wintermute ก็ได้สยบข่าวลือว่าไม่ได้คิดว่าจะฟ้อง Binance เลยนะเว้ย ซึ่งเยฟเกนี่เกวอยผู้ก่อตั้ง Wintermute ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน X เขาก็บอกว่าโดยเขายืนยันข้อความเดิมจากวันที่ 11 ตุลาคม บอกว่าไม่เคยที่จะมีแผนฟ้องร้อง Binance และไม่มีเหตุผลจะทำตรงนั้นด้วยอีกเช่นกันในอนาคต นอกจากนี้เขายังตอบกลับของโพสต์ Wellpump Reborn ตรงข้อความอ้างอิงว่าตรงเนี้ยแม่งไร้สาระอย่างยิ่งเลย และทีนี้นะครับผมก็มีปัจจัยลบวิเคราะห์ตลาดเนี่ยซ้ำเติมด้วยก็คือท่าทีของธนาคารสหรัฐนะครับผมแล้วก็แรงเทขายจาก Bitcoin ETF เกิดขึ้น ซึ่งเจอโรมพาเวลประธานเฟดก็ได้ส่งสัญญาณว่ายังไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมในเร็วๆนี้ และสิ่งสำคัญที่มาจากการเทขายของ Bitcoin ก็คือกองทุน Spot ETF Bitcoin เนี่ยซึ่งข้อมูล Farside Investor ก็ได้เผยให้เห็นว่ากองทุน ETF ตรงนี้มีเงินไหลออกสุทธิตลอด 4 วันที่ผ่านมาในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน 2025 สะท้อนให้เห็นว่าความเชื่อมั่นของนักลงทุนนั้นลดลงทำให้คริปโตนั้นร่วง แต่อย่างไรก็ตามนะผมตรงนี้ก็ราคาเหรียญเนี่ยออกมาถึงความชัดเจนก็คือ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนกับอีก 5,000 ลดลงไป 2.8% ซึ่งทำให้ตลาดเอาคอยโดยรวมเนี่ยก็ลดลงอีกเช่นกันนะครับผมซึ่ง Ethereum รับผลกระทบไปถึง 6%ส่วน Dogecoin เนี่ยลงไปถึง 6.8% แต่ว่าตรงนี้นะผมก็ยังต้องติดตามใกล้ชิดอย่างต่อไปนั่นเอง แต่สำหรับคนที่อยากจะใกล้ชิดกับเรานะครับผมก็สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งไว้จะได้มีแจ้งเตือนทุกครั้งเลยทีเดียว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ